สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอมูเล็ต Channel นะครับ วันนี้นะครับ ก็ มาพบกับ พระนะครับพระเครื่องนะฮะ พระพุทโธน้อยบรรจุอัฐิรุ่นยกฐานะนะครับ ของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะครับจะสร้างโดยคุณโทนบางแคนะฮะ น่าจะ คุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับนะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอฝากติดตามกด Subscribe ช่องด้วยนะครับนะ ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องนะฮะ ก็อันนี้ผมได้จองไว้ตั้งแต่เดือนมกรานะครับมกราคมนะ แต่เพิ่งปลุกเสกไปมาเมื่อวันที่ วาระสุดท้ายนะวันที่5วันเสาร์5นะครับวันเสาร์ที่5วัดอาวุธนะครับ มีทั้งหมด3วาระนะครับก่อนหน้าวัดอาวุธก็เป็นวัดสัมพันธวงศ์นะครับ ก็ได้มีผมก็ได้ไปร่วมพิธีด้วยนะ อยากจะได้พระแจกทานนะเดี๋ยวมาดูกันแต่เดี๋ยวดูพระแจกทานก่อนก็ได้นะที่ผมไปร่วมบุญมาเนี่ยเป็นพระพุทโธครังนะครับพระพุทโธน้อยนะ ใช่ไหมแล้วก็มีถุงเขียวเหนียวซับด้วยนะฮะ รุ่นยกฐานะนะครับข้างล่างข้างใต้ฐานก็จะอุดมวลสารคุณแม่นะครับเป็นบรรจุอัฐินะครับมีทั้งอัฐิมีทั้งมวลสารนะครับ สวยมากสวยมาก งานดีมากนะฮะเนี่ย เป็นพระพุทโธอันนี้น่าจะเป็นเรียกพระพุทโธคลังนะฮะ แล้วก็จะมีตอกแจกทานด้านล่างนะฮะอ๋อมี run number ด้วยมี number ด้วยนะครับ มี number ทุกองค์นะครับ อันนี้11389นะฮะ สวยนะฮะก็เนี่ยได้มา2องค์นะครับ ก็ต้องไปร่วมงานนะครับถึงจะได้นะหน้างานแล้วไปต่อแถวเข้าคิวนะครับรับ พระแจกทานนะฮะ เป็นรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับมาแกะพร้อมๆกันเลยนะเพราะว่าเพิ่งได้มาเลยนะสดๆร้อนๆผมก็ได้มาจัดทำคลิปเลยนะครับเพราะว่า มารุ้นกันว่าจะได้เพราะว่า ในทั้งหมดเนี่ยมี5แบบนะครับทั้ง5แบบ5เนื้อ นะครับแล้วจะได้เป็นเนื้อพิเศษจัมโบ้พิมพ์กลางพิมพ์เล็กหรือจะจันรอยนะครับมาดูกันนะฮะว่าในกล่องเขามีอะไรกันบ้างนะฮะมาดูกล่องแรกเลยนะฮะ ก็อย่าลืมฝาก Subscribe ช่องด้วยนะเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ หรือใครอยากจะได้พระเครื่องนะครับก็ย้อนดูที่คลิปวิดีโอด้านบนได้เลยนะในช่องนะกดไปที่ช่องแล้วก็ จะมีคลิปเก่าๆนะฮะ สนใจก็ติดต่อ ช่องทางติดต่อใต้คลิปได้เลยนะ มาดูครับนี่ของแท้ก็จะมี ทั้งสติกเกอร์นะฮะรุ่นยกฐานะทั้งห่อมาอย่างดี นะครับ สติกเกอร์ก่อนนะเดี๋ยวผม ผมตัดเลยนะ ของเราเองไม่เป็นไร <laughs> มาดูกันโอ้โหอย่างแรกเปิดมาก็ โอ้โหนะฮะมีคาถานะครับนี่คาถาพระฉิมพีนะครับมีพระคาถาด้วยนะฮะ ตั้งนะโมสามจบนะฮะแล้วว่านะครับณชารีติฉิมพารีจะมหาเถโรนะสุวรรณมามา โภชนะมามาวัตถุมามา วัตถุถามามานะครับ พระลาพระรังมามา โคคะมามา มหาราโพมามา สัพเพชนา พระหูชนาพระวันตุเมนะครับ ก็มีกำลังสวด ด้วยนะฮะอาทิตย์6จันทร์15อังคาร8พุธ17พฤหัส19ศุกร์21เสาร์10นะครับกำลังสวดตามกำลัง นะครับตามรอบนะฮะ อ่ะ นี่แล้วก็แผ่นแรกก็จะมี รูปคุณแม่บุญเรือนแปะทองรูปภาพเก่านะฮะมีคาถาด้านหลัง เหมือนกันเลยนะที่กล่อง ถือว่าจัดเต็มจัดเต็มอ้าวมารุ้นกันแล้วก็มี อะไรอีก มี อ๋อนี่ก็คือเป็น ภาพมงคลใช่ไหม มาเลยฮะ เรามาลุ้นเราไม่ดูข้างหลังนะอ๋อจะเป็นตลับนะครับเหมือนรุ่นโบราณแล้วก็จะมีเหรียญ เหรียญเขาเรียกว่า เหรียญขวัญถุงนะฮะให้ด้วยแล้วก็ถุงเขียวเหนียวซับนะครับแต่ในกล้องมันออกสีฟ้าๆนะ <laughs> อ่ะมารุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะ ตื่นเต้นเลยนะฮะ ว่าจะได้อะไรนะฮะ ตลับอย่างสวยเนี่ยหมุนนะครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ผงได้รุ่นอะไรฮะเดี๋ยวพลิกดูก่อนนะครับพิมพ์จัมโบ้เนื้อปูนแดงพิเศษ ว้าว จัมโบ้ครับ ปูนแดงพิเศษน่าจะหน้าลงใช่ไหม หน้า ผิวหน้านี่ด้วยนะฮะ แปะทองคำแท้นะครับ ทองคำเปลวแท้นะเดี๋ยว ไม่ขึ้นนะ ด้านหลังนะครับ โอ้โหนี่ไงอุดมวลสารเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะฮะ มาออกมาก่อนนะครับ ได้จัมโบ้ครับถือว่า โอเคเลย โอ้โหสวยงาม นะฮะ เนื้อปูนแดงใช่ไหม ว่าอะไรนะจัมโบ้เนื้อปูนแดงพิเศษด้วยนี่ โหมีมวลสารมี สายเสกด้วยนะฮะและต่อโค้ด เป็นถุงเขียวเหนียวซับนะฮะแล้วก็พร้อมยันเดี๋ยว ให้ดูมวลสารคุณแม่นะฮะ นี่ก็มีผงอัฐิ นะครับ นี่อุดมวลสารนะครับ โหสวยงาม นะครับ หน้าพระพุทโธน้อย เห็นไหม พระพุทโธน้อยนะครับ อิ่มเอิบมาก โอเคนะฮะ ใครจะได้หน้ากากทองคำไม่รู้นะฮะมีหน้ากากทองคำด้วยนะ เป็นลุ้นหน้ากากทองคำนะ เหรียญแรก องค์แรกผ่านไปเรามาดูองค์สองโอ้ข้างหลังตลับมี ปั๊มด้วยกันปลอมนะฮะ ถ้าไม่มีคือปลอมนะ ใช่ไหม มาดูกล่องที่สองนะผมเช่ามาสองกล่อง มาดูกัน ฝาก Subscribe ด้วยนะครับนะฮะ เป็นกำลังใจด้วยนะฮะ นะครับอ่ะ เหรียญต่อมานะครับมาดูกันว่าจะเป็นรุ่นอะไรมาลุ้นไปพร้อมๆกันกล่องนี้ก็จะมีรูปเหมือนกันนะครับมีรูปคุณแม่นะครับเคลือบมาอย่างดีนะครับพร้อมบทสวดสามารถพกติดกระเป๋าเอาไปสวดได้ตลอดเวลานะครับ อ่ะแล้วก็พร้อมถุงเขียวเหนียวซับ แล้วก็ อันนี้นะฮะ มาดูกันว่าจะได้อะไรนะฮะลุ้นโอ้ยเสียง แปลกๆกล่องก็ยำทำอย่างดีเลยย้อนยุคเป็นแบบว่าตลับที่ใส่อัฐิคุณแม่นะฮะ ก็เพราะว่าในองค์พระก็มีอัฐิคุณแม่ด้วยนะ ดูการพิมพ์นะก็น่าจะปลอมยากเป็นดอทๆนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ได้จัมโบ้แล้วนะฮะผมอยากจริงๆใจอยากได้จันลอย จันลอยน่าจะ หายากไหมมาดูกันปุ๊บโอ้โห อะไรเนี่ยนะฮะพิมพ์กลางนะใช่ไหม พิมพ์ใหญ่เนื้อดินโอ้ว้าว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  เอ๊ะอันนี้เนื้ออะไรนะนี่ก็เนื้อปูนเหรอ เนื้อปูนแดงนี่เนื้อดินโอ้ได้สองเนื้อนะครับ โอ้องค์นี้น่ารักนะฮะ สวยเลย โอ้โหอ้าวไม่องค์นี้ไม่มีมวลสารละอ๋อมาอุดอยู่ด้านล่าง <laughs> มาอุดอยู่ด้านล่างนะครับ มวลสารมาอยู่ด้านล่างนั่นเองนะฮะ มวลสารอยู่ด้านล่าง ได้2รุ่นเอ้ยอยากได้จันลอยจัง แต่ไม่ได้นะ ก็ได้2องค์นี้นะครับ จัมโบ้ทั้งคู่เลย เนื้อดิน กับเนื้อปูนแดง ปะทองด้วยนะฮะ หรือใครอยากจะมาปะทองผมก็ปะได้นะทองคำแท้นะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันจนจบนะฮะ ก็ ขอให้บารมีคุณแม่บุญเรือนนะครับปกปักคุ้มครองรักษา นะครับแล้วก็อวยพรอวยชัยให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับนะใครเจ็บใครป่วยใคร ทุกข์อยู่นะฮะก็ขอให้พ้นจากทุกข์นะฮะนะคุณแม่ อธิษฐานจิตไว้ดีมากนะฮะแล้วก็สามารถ เรื่องโชคลาภได้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ